นานๆ จะตีเข้ามือทีครับ เชิญรับชมอย่างเพลิดเพลิน
5 คะแนน
จอดอีกนะ
เต็มใบ แต่ถอยโดนลูกล่าง ผิดครับ เต็มเต็มแก่นครับ รวม 34 คะแนน